สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาชั้นปวส สองนะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์ภิญโญนะคะ สาขาการบัญชีการตลาดช่างยนต์ช่างกลและไฟฟ้านะคะ วันนี้ครูหนิงปาลิตานะคะ เรา ครูสาขาการตลาดนะคะ วันนี้วิชาการตลาดที่เราจะมาเรียนกันก็อยู่ อยู่ที่วิชาชีวิตกับสังคมไทยนะคะ รหัสวิชาอยู่ที่ สามศูนย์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  หนึ่งหกศูนย์ห้า นะคะ ค่ะ ถ้าฟังครูเอ่อ สอนเสร็จแล้วเนาะรู้ว่านักเรียนนักศึกษาคนไหนมีข้อสงสัยสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ตามชาร์ตแรกนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ งั้นเราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะว่าชีวิตกับสังคมไทยในหน่วยที่หกนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะ ค่ะ ชีวิตกับสังคมไทยหน่วยที่หกนี้นะคะ จะขึ้นหัวเรื่องหลักธรรมเพื่อพัฒนาชีวิตนะคะ และหลักธรรมเพื่อพัฒนาชีวิตนี้มี เนื้อหาที่เราต้องเรียนกันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหน่วยที่หกนี้นะคะ หลักธรรม เพื่อพัฒนาชีวิตนะคะ มีทั้งหมดอยู่หกหัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ ความหมายของหลักธรรมนะคะ เราจะรู้ว่าธรรมหมายถึงอะไรนะคะ และหัวข้อที่สองนะคะ หลักธรรมที่สำคัญของทางพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างนะคะ ข้อสามนะคะ หลักธรรมเพื่อพัฒนาตนเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ หลักธรรมเพื่อพัฒนางานนะคะ ข้อที่ห้า หลักธรรมเพื่อพัฒนาสังคมนะคะ ข้อหกค่ะ ประโยชน์การนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เรามาขึ้นหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ ก็คือความหมายของหลักธรรมนะคะ หลักธรรมคืออะไรนะคะ ธรรมในที่นี้นะคะ หมายถึง คุณความดีคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนา หลักปฏิบัติใน ในศาสนานะคะ ความจริงความยุติธรรมและความถูกต้องนะคะ กฎระเบียบกฎหมายต่างๆนะคะ หรือธรรมหมายถึงสภาพที่ทรงไว้นะคะ ธรรมดาธรรมชาติ สภ-สภาวธรรม สัจธรรมความจริง เหตุที่เกิดนะคะ ต้นเหตุ สิ่งปรากฏการณ์ ธรรมารมณ์ สิ่งที่ใจคิดคติธรรมนะคะ คุณธรรมความดีความถูกต้องนะคะ ดังนั้นเราจะสรุป และหลักนะคะ หลักธรรมซึ่งประกอบไปด้วยสองคำหลักๆ ก็คือหลักและคำว่าหลักและคำว่าธรรมใช่ไหมคะ คราวนี้เราสามารถนิยามความหมาย แตกออกเป็นสองคำได้ก็คือหลักจะหมายถึงเสาที่ปักไว้นะคะ หรือที่ผูกมั่นคงเครื่องหมายต่างๆนะคะ ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ หรือที่ยึดจับนะคะ ส่วนธรรม ก็หมายถึงคุณความดีนะคะคำสั่งสอนต่างๆในพระพุทธศาสนาหลักการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานะคะดังนั้นสองคำนี้รวมมาเป็นหลักธรรมนะคะซึ่งหมายความว่า หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่เป็นความจริงนะคะเป็นความดีงามนะคะความถูกต้องเมื่อนำไปปฏิบัติแล้วช่วยให้เกิดความดีงามในชีวิตของตนเองนะคะและสังคมซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขผาสุกนะคะ ต่อไปนะคะเรามาขึ้นหัวข้อหลักธรรมที่สำคัญ ของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างนะคะ หลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ ข้อหนึ่งค่ะขันธ์ห้าหรือเบญจขันธ์นะคะคือองค์ประกอบนะคะองค์ประกอบของมนุษย์ที่ประกอบด้วยรูปและนามนะคะ ซึ่ง เราจะให้ความหมายรูปก็คือ ส่วนที่เป็นร่างกายซึ่งประกอบด้วยธาตุสี่นะคะได้แก่ธาตุดินธาตุดินมีอะไรบ้างนะคะก็คือธาตุที่เป็นวัตถุของแข็งเช่นเนื้อกระดูกผมนะคะ ธาตุน้ำส่วนที่เป็นของเหลวของร่างกายนะคะของเหลวของร่างกายก็ประกอบไปด้วยเลือดน้ำลายน้ำเหลืองน้ำตานะคะและธาตุที่สามนะคะธาตุลมนะคะธาตุลมนี่ประกอบ ประกอบไปด้วย ลมหายใจเข้าออกของเรานะคะและลมในกระเพาะอาหารนะคะส่วนธาตุสุดท้ายก็คือธาตุไฟนะคะธาตุไฟนี้ ก็เป็นอุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะซึ่งได้แก่ความร้อนในร่างกายของเรานั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสี่ธาตุในส่วนของรูปนะคะ และนามนามคืออะไรนามคือส่วนที่มองไม่เห็นหรือจิตใจนั่นเองนะคะซึ่งประกอบด้วย หนึ่งค่ะเวทนาเวทนาก็คือความรู้สึกที่เกิดจากการประสาทสัมผัสนะคะเช่นสุขสุขเวทนาทุกขเวทนานะคะอุเบกขาเวทนานะคะไม่ยินดียินร้ายใดๆนะคะและสองค่ะสัญญาสัญญาคืออะไรคะความจำโดยอาศัยประสาทสัมผัส นะคะเมื่อสัมผัสอีกครั้งก็จะสามารถบอกได้ว่า สิ่งสิ่งนั้นคืออะไรและรู้สึกอย่างไรนะคะ สามค่ะสังขารนะคะสังขารในที่นี้ก็คือสภาพที่ปรุงแต่งจิตใจให้คิดดีทำดีคิดชั่ว คิดดีทำดีนะคะหรือว่าคิดชั่วหรือเป็นกลางนี่คะ เข้ามาปรุงแต่งในจิตใจของเรานะคะซึ่งยกตัวอย่างก็คือการเจตนานะคะค่านิยมความสนใจความโลภและความหลงต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดู หลักธรรมข้อสองก็คือ หลักอริยสัจสี่นะคะอริยสัจสี่นี่แปลว่าอะไรความจริงอันประเสริฐนะคะความจริงอันประเสริฐ เป็นหลักธรรมคำสอนที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนานะคะ เพราะเป็นคำสอนที่จะช่วยให้บุคคลรอดพ้นจากความทุกข์เพื่อสู่นิพพาน ซึ่ง อริยสัจสี่นี้ได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะคือทุกข์นะคะ ทุกข์หมายทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ ข้อแรกก็คือทุกข์นะคะ ทุกข์จะหมายถึงสภาพที่ทนได้ยากทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ สภาวะทุกข์ก็คือ เกิดแก่เจ็บตายนะคะ ปฏิกะทุกข์ก็คือทุกข์จร ซึ่งเป็นทุกข์ที่เกิดจากภายในนะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะสองค่ะ สมุทัยนะคะ ก็คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ได้แก่ตัณหาหรือความอยากนั่นเองนะคะ สามค่ะ นิโรธนะคะ นิโรธหมายถึงความดับทุกข์หรือ ให้ดับที่เหตุนะคะ ก็คือการดับทุกข์คือการดับที่เหตุนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนตามลำดับในมรรคแปดนั่นเองนะคะ ส่วนข้อสี่นะคะ มรรคมีทั้งหมดแปดองค์นะคะ มีองค์แปดหนทางแห่งการดับทุกข์นะคะ ซึ่งแปดองค์นี้จะมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งค่ะ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบนะคะ สองค่ะ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบนะคะ สามค่ะ สัมมาวาจานะคะ คือวาจาชอบไม่พูดเท็จนะคะ สี่ค่ะ สัมมากัมมันปะนะคะ ก็คือ การงานชอบคือไม่ทำลายชีวิตผู้อื่นนะคะ ห้าค่ะ สัมมาอาชีวะก็คือเลี้ยงชีพตนให้ชอบนะคะ ทำมาหากินด้วยความสุจริตค่ะ หกค่ะ สัมมาวายามะนะคะ ความเพียรชอบนะคะ เจ็ดค่ะ สัมมาสตินะคะ คือความระลึกชอบนะคะ และสุดท้ายคือสัมมาสมาธิคือความตั้งใจชอบ คือการตั้งจิตที่แน่วแน่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักธรรมข้อที่สามคือไตรลักษณ์นะคะ ไตรลักษณ์คือลักษณะทั่วไปของสิ่งทั้งปวงนะคะ สิ่งทั้งปวงคือลักษณะทั่วไป มีทั้งหมดอยู่สามหัวข้อด้วยกันนะคะ คือ อนิจจตาหรืออนิจจังความไม่คงที่ไม่เที่ยงนั่นเองนะคะ สองค่ะ ทุกขตาคือทุกขังนะคะ สภาพที่อยู่ ในสภาวะเดิมไม่ได้นะคะ แปรปรวนไปอยู่ตลอดเวลานะคะ และสามค่ะ อนัตตานะคะ ความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่อยู่ในอำนาจที่จะสามารถบังคับได้นะคะ ต่อไปหลักธรรมข้อที่สี่ พรหมวิหารสี่นะคะ พรหมวิหารสี่ก็คือธรรมสำหรับผู้เป็น ใหญ่นะคะ หรือผู้ปกครองนั่นเองนะคะ พรหมวิหารสี่แบ่งออกเป็นสี่ สี่ลำดับด้วยกันนะคะ คือหนึ่งค่ะ เมตตาคือความรักใคร่นะคะ สอง กรุณาความสงสารนะคะ สาม มุทิตาความชื่นชมยินดีค่ะ และสี่ อุเบกขา ความวางเฉยไม่ดีใจไม่เสียใจต่อสิ่งใดๆนะคะ ต่อไปข้อห้านะคะ ข้อห้าของหลักธรรมเพื่อการพัฒนาชีวิตก็คือ สังควธรรมนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะ ข้อห้าคือสังคหวัตถุสี่นั่นเองนะคะ ก็คือหลักธรรมที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์นะคะ ซึ่งสังคหวัตถุสี่นี้มีอยู่ อืม สี่หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือทานนะคะ คือการให้นะคะ ปิยวาจา คือการกล่าวถ้อยคำไพเราะนะคะ อัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ และสมัตนัตถตา คือการประพฤติตนสม่ำเสมอทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ ข้อหกนะคะ ฆราวาสธรรมสี่นะคะ ตามหลัก สำหรับผู้ปกครองเรือนนั่นเองนะคะ เป็นหลักสำหรับผู้ครองเรือนนะคะ ก็มีอยู่สี่หัวข้อก็คือหนึ่งค่ะ สัจจะ คือการมีความซื่อตรงต่อกันนะคะ สองค่ะ ธรรมะ รู้จักข่มจิตของตนนะคะ ไม่หุนหันพลันแล่นนะคะ สามค่ะ ขันติ ความอดทนและให้อภัยค่ะ ข้อสี่ จาคะนะคะ การเสียสละแบ่งปันแก่ผู้คนที่ควรจะแบ่งปันนะคะ ไปข้อเจ็ดค่ะ บุญกิริยาวัตถุสิบนะคะ ก็คือธรรมแห่งการทำบุญนะคะ หรือ เรียกอย่างหนึ่งธรรมแห่งการทำความดีสิบประการนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างคะ หนึ่งค่ะ ทานไมนะคะ สอง ศีลไมนะคะ สาม ภาวนาไมนะคะ สี่ อปจายนะไมนะคะ ห้า เวยาจัต เอ่อ เวยาวัจจไมนะคะ หกค่ะ ปัจจทานไมนะคะ เจ็ดค่ะ ปัจ ปัตตานุโมทนาไมนะคะ แปดค่ะ ธรรมัสสธรรมสวนาไมนะคะ ข้อเก้านะคะ ธรรมเทศนาไมและข้อสุดท้ายค่ะ ทิชุ ทิถุ ชุกรรมนะคะ ทั้งหมดนี้สิบข้อก็เป็นหลักของบุญจริยวัตถุสิบนะคะ หลักแห่งการทำบุญนะคะ ส่วน หลักข้อสุดท้ายนะคะ ของหลักธรรมที่สำคัญของทางพระพุทธศาสนาก็คือ อุป สัปปุริสธรรมเจ็ดนะคะ ก็คือ คืออะไร คือหลักธรรมของคนดีนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ ธรรมัต ธรรมัตยุตานะคะ ความเป็นผู้รู้จักเหตุนะคะ อัตถยุตา ความเป็นผู้รู้จักผลนะคะ อัตตัญญุตา ความรู้จักตนนะคะ มัตตัญญุตา ความรู้จักประมาณตนนะคะ กาลัญญุตา มีความรู้จัก ตามกาลเวลา ปริสัญญุตา คือความรู้จักชุมชนนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือ บุคขปะโลปรัญญุตานะคะ คือมีความรู้จักเลือกคบคนดีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นหลักธรรมที่สำคัญของทางพระพุทธศาสนานะคะ ต่อไปเรามาขึ้น หลักธรรมเพื่อพัฒนาตนกันนะคะ หลักธรรมเพื่อพัฒนาตนนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดหัวข้อด้วยกันนะคะ คือหนึ่งค่ะ ไตรสิกขานะคะ ซึ่งแปลว่าสิกขาสาม หมายถึงข้อสำหรับศึกษานะคะ ไตรศึกษา ข้อสำหรับศึกษาในการศึกษาข้อปฏิบัติตนพึ่ง ซึ่งสามารถนำไปอบรมตน พึ่งพาทั้ง พึ่งพาศึกษาทั้งสามอย่างนะคะ ซึ่งสามอย่างนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ อิทธิศีล อธิศีลสิกขานะคะ คือการศึกษาเรื่องศีลนะคะ สองค่ะ อธิจิตตขิกะตกิขานะคะ ก็คือศึกษาเรื่องจิตใจนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ อธิปัญญาสิกขา ก็คือศึกษาเรื่องปัญญาอบรมตนเองให้เกิดปัญญาที่แจ่มแจ้งแจ่มใสได้แก่การบำเพ็ญวิปัสสนาต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสองหลักธรรมเพื่อพัฒนาตนนะคะ ก็คือโอวาทสาม ซึ่งหมายถึงหลักธรรมที่เป็นหัวใจใน หัวใจในทางพระพุทธศาสนาสามประการด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ เว้นจาก เว้นจากทุจริตนะคะ คือไม่ประพฤติชั่วทั้งกายวาจาและใจนะคะ สองค่ะ พึงปฏิบัติด้วยการ สุจริตนะคะ คือประพฤติโดยชอบโดยทั้งกายวาจาและใจนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือ พึงทำใจของตนให้บริสุทธิ์ปราศจากกิเลสทั้งปวง อันได้แก่โลภโกรธหลงเป็นต้นค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ ข้อสามเบญจธรรมห้านะคะ เป็นหลักธรรมที่ควรปฏิบัติมีอยู่ห้าประการด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่งค่ะ ปาณาติบาตนะคะ คือละเว้นจากการฆ่าสัตว์นะคะ สอง อทินนาทานก็คือละเว้นการลักขโมยนะคะ สาม กาเม กาเมสุมิจฉาจานะคะ คือการละเว้นการประพฤติผิดนะคะ หรือ ล่วงละเมิดลูกเมียผู้อื่นนั่นเองนะคะ สี่ค่ะ มุสาวานะคะ คือละเว้นการพูดปดนะคะ พูดคำหยาบหรือพูดไม่ดี ข้อห้านะคะ สุราเมรยะ ก็คือการละเว้นการดื่มสุราหรือสิ่งมึนเมานะคะ ทำให้ผิดศีลค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่อง เบญจธรรมห้านะคะ เป็นหลักธรรมที่ควรปฏิบัติมีอยู่ห้าประการด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ เมตตากรุณานะคะ สองค่ะ สัมมาอาชีพนะคะ สามค่ะ ความสำรวม อินทรีย์นะคะ สี่ค่ะ ความซื่อสัตย์ และข้อห้า สติค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หลักธรรมเพื่อพัฒนาตนคือสุข สุขของคฤหัสถ์สี่นะคะ หลักธรรมสี่ประการ ซึ่งได้แก่หนึ่งค่ะ อัตถิสุขหมายถึง อัตตถิสุขหมายถึงความสุขอันเกิดจากการมีทรัพย์นะคะสองค่ะ โภคสุขนะคะ หมายถึงอันความสุขเกิดมาจากการใช้ทรัพย์สินให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองนะคะ เพื่อสร้างประโยชน์แก่บุคคลอื่นนะคะสามค่ะ อนะอนัสสุขหมายถึงสุขจากการไม่เป็นหนี้นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ อนวัชสุขก็คือ สุขเกิดจากความประพฤติไม่มีโทษนะคะ คือความภูมิใจอัน ซึ่งประพฤติปฏิบัติด้วยความสุจริตนั่นเองนะคะ ไม่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ ต่อไปข้อ ข้อต่อไปก็คือสันโดษสามนะคะ สันโดษสามหมายถึงความยินดีด้วย ของของตนด้วยด้วย ด้วยเรี่ยวแรงและความเพียรของตนเองนะคะ ซึ่งมีความชอบธรรมและความยินดีด้วยปัจจัยสี่นะคะ มีก็อย่างเช่น รู้จักอิ่ม รู้จักพอนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน ดังนี้นะคะหนึ่งค่ะ ยถาลาภสันโดษนะคะ คือยินดีตามที่ได้นะคะ สอง ยถา ยถาพละสันโดษนะคะ ก็คือยินดีตามกำลังนะคะ และข้อสามค่ะ ยถาสานุปสันโดษก็คือยินดีตามความสมควรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หลักธรรมเพื่อพัฒนาตนข้อสุดท้ายคือ สัมปุริสธรรมเจ็ดนะคะ ซึ่งหมายถึงธรรมที่ทำให้ ให้คนเป็น สัตตบุรุษหรือเป็นคนดีนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาขึ้นหัวข้อหลักธรรมเพื่อพัฒนางานนะคะ มีทั้งหมดอยู่ หกหัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ ฆราวาสนะคะ ฆราวาสสี่หมายถึงหลักธรรมของฆราวาสอันประกอบไปด้วยสี่ประการด้วยกันนะคะ คือหนึ่งสัจจะสองธรรมะสามขันติและสี่จาคะค่ะ ส่วนข้อสองนะคะ อิทธิบาทสี่นะคะ คือหลักธรรมแห่งความสำเร็จอันประกอบ ด้วยนะคะ ไปด้วยหลักธรรมสี่ประการด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ ฉันทะสองวิริยะสามจิตตะ และสี่วิมังสาค่ะ ข้อสามนะคะ สังคหวัตถุสี่นะคะ คือหลักธรรมอันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยธรรมทั้งสี่ประการด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ ทานสองปิยวาจาสามอัตถจริยา และสี่สัมมา นัตถตานะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่นะคะ อิทธิธรรมิกัตถประโยชน์สี่นะคะ เป็นธรรม เป็นหลักธรรมของทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือการใช้ประโยชน์ปัจจัยทั้งสี่อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ อุทฐาน สัมปทานะคะ ก็คือ การเพียรหมั่นเพียรศึกษาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองนะคะสองค่ะ อารักขสัมปทาก็คือ การพร้อมด้วยรักษา เอ่อโภคทรัพย์หรือทรัพย์สินของตนนะคะสามค่ะ กัลยาณมิตรตาก็คือการคบคนนะคะ ไม่คบคนชั่วคนคนที่ไม่ดีนะคะ รู้จักที่จะคบคน และข้อสี่ค่ะ สัมมาชีวิตาก็คือรู้จักพอเพียงพอดีนะคะ รู้ทางทรัพย์สินและความเสื่อมของโลกทรัพย์นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อห้านะคะ อปริหานิยธรรมเจ็ดนะคะ หมายถึงธรรมไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมนะคะ แต่เป็นธรรมเพื่อความเจริญ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ หรือเรียกอย่าง เรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ ถ้าบุคคลปฏิบัติตาม เอ่ออปิอปริย นิยธรรมนะคะ บุคคลนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้านะคะ ในชีวิตไม่มีความเสื่อมและเสียหายใดๆนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อสุดท้ายนะคะ ปริยะ อปริย นิยธรรมนะคะ ซึ่งหมายถึง สามารถแบ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คืออปริยนิยธรรมสำหรับคฤหัสถ์นะคะ และก็อปริยนิยธรรมสำหรับพระสงฆ์นั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละแต่ละอปริยะก็จะมีเอ่ออยู่หลายหัวข้อด้วยกันนะคะหนึ่งค่ะ อปริยหานิธรรมสำหรับคฤหัสถ์นะคะ ก็คือ มีอยู่เจ็ดประการด้วยกันนะคะ คือหนึ่งค่ะ การจัดประชุมเพื่อหารือเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เป็นนิจนะคะสองการประชุมต้องให้หมู่คณะมีความพร้อมเพรียงสามบัญญัติหรือมีคติในสิ่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะสี่ให้ความเคารพนับถือแก่ผู้อาวุโสกว่านะคะ ห้าค่ะ ไม่ล่วงละเมิดทางใจทางกายนะคะหกค่ะ ให้ความเคารพและสักการะรวมถึงบูรณะเจดีย์ หรือพุทธศาสนานะคะเจ็ดค่ะ ให้การสงเคราะห์และอุปละ อุปการะแก่สงฆ์ทั้งมวลนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักธรรมเพื่อพัฒนาสังคมกันนะคะ หลักธรรมเพื่อพัฒนาสังคมนะคะ มีทั้งหมดอยู่ หก หัวข้อด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง ค่ะ สังคหวัตถุสี่นะคะ ก็คือ มีเครื่องสงเคราะห์ซึ่งกันและกันนะคะ และ สอง ค่ะ ผาสุกวิหารธรรมหกนะคะ คือหมายถึงธรรมอันเป็นเครื่องอยู่อย่างเป็นสุขนะคะ และ สาม ค่ะ สามัคคีธรรมคือ สามัคคีธรรมสี่นะคะ หมายถึงความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุขในทางปฏิบัติ และความสามัคคีธรรมนะคะ ข้อสี่ค่ะ ธรรมเป็นโลกบาลนะคะ ธรรมเป็นโลกบาลสองนะคะ หรือคุ้มครองโลกสองอย่างนะคะ ข้อห้าค่ะ พรหมวิหารสี่หรือพรหมวิหารธรรมนะคะ เป็นหลักธรรมประจำใจเพื่อให้ทุกคนได้ดำรงชีวิตอย่างมีความผาสุกนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ มิตรแท้สี่ก็คือการบริหารมิตรที่ดีนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาขึ้นหัวข้อประโยชน์ของการนำหลักธรรมในพระพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีทั้งหมดอยู่ห้าหัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ ช่วยให้สิ่งมีชีวิตที่ดีงาม มีคุณค่าและคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ สองค่ะ ทำให้จิตใจสงบมีสมาธิควบคุมสติสัมปชัญญะ เข้าใจและยอมรับความเป็นจริงในโลกมนุษย์และชีวิตของเรานะคะ ข้อสามค่ะ ช่วยแก้ปัญหาหรือขจัดความทุกข์ ให้หมดไปนะคะในในชีวิตของเรานะคะ และใช้สติในการดำรงชีวิตค่ะ ข้อสี่นะคะ ช่วยให้บุคคลสามารถดำรงชีวิตได้อย่างถูกต้องนะคะ หรือถูกทำนองคลองธรรมตามหลักธรรมคำสั่งสอนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างพอเพียงพอดีตามหลักธรรมในพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นหัวข้อสุดท้ายใน หน่วยที่หก หลักธรรมเพื่อการพัฒนาชีวิตนะคะ ค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรือ อยากซักถามครูนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทรศัพท์ตามชาร์ตแรกที่ครูให้ไว้นะคะ ค่ะ ใน ในวิชาเอ่อ ชีวิตกับสังคมไทยนี้นะคะ ของหน่วยที่หก ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนทุกคน เอ่อ เข้ามาศึกษา เข้ามาศึกษาในหน่วยที่หกนี้ กันเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น ข้อสอบใน final ของเรานะคะ ยังไงก็ขอให้นักเรียนทุกคน มีความสุขและโชคดีนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ